ถ้าบอกพริกใส่หน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับ คุณแม่ คุณแม่เฮ็ดหยังครับ
ใส่กับข้าว
เฮ็ดกับข้าวอีหยัง
<laughs> อูดปลา
อูดปลา อูดปลาหยัง
อูดปลาแก้ว
อูดปลาแก้ว ไปใส่หยังแหน่ปลาแก้ว อูดปลาแก้วมีหยังแหน่
ใส่พริกใส่หอมใส่กระ
มีหยังแหน่เว้า ใส่มีหยังแหน่ มีหยังแหน่ใส่หยังแหน่คุณแม่
ตะไคร้
ตะไคร้
หอมกระเทียมโอ้หอม
หอมแดง
หอมแดง แล้วก็แยง
ผักกะแยงเอาคือใส่หน่อย แต่คือบ่ใส่ได้หลายแหน่
แล้วก็แยงบ่
บ่ได้อันเครื่องเคียงแหม่บักพริกใส่อยู่บ่คุณแม่
ใส่หน่อยหนึ่งอยู่
พริกใส่หน่อยหนึ่งโอ้ยบ่แม่นสิเผ็ดบ่น้อเนาะ
ชิมเบิ่ง
อูปลาแก้วพี่น้องมื้อนี้คุณแม่เฮ็ดอูปลาแก้วเอาจิ้มเมืองแซ่บบ่ กาดหยังกาดสุรสบ่
ใส่แล้วหน่อย
บอกว่าอย่าใส่สุรสอย่าใส่สุรสก็ยังใส่อยู่
ใส่อย่างนี้ใส่
อูปลาแก้วพี่น้อง ไปตลาดมาเมื่อเช้านี่แม่อยากก็เลยไปซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ดกิน คุณแม่ ความสุขของแม่นี่ คือสิ่งที่ลูกต้องการเลยลูกบ่ต้องการหยังต้องการให้แม่มีความสุข ลูกก็พอใจแล้ว
ก็แย่งเพิ่น
ไปไสบัดนี้อ๋อเด็ดผักกะแยง
ไม่ดอกนี่หอม
ผักกะแยงนาเลี้ยงจังซี่เด้
ใส่บ่
ไอ้ผักกะแยงเกี่ยวเข่านะแม่เกี่ยวเข่าแล้วนี่
มันยังได้
นิดหน่อย เอาก็ยังว่าเอาใส่เลยตุ่มไปเปื่อยเลยนะ
ใส่บ่ตก
ฮะอูปลาแก้วเด้อพี่น้องเด้อเครื่องเคียงก็มีตะไคร้หอมแดงบักพริก ใส่พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้ครับผักมันก็ใส่ผักกะแยงนี่ล่ะแซ่บบ่งั้นจิ้มแซ่บบ่
แซ่บอยู่
ฮะแซ่บ
แซ่บอยู่
บ่หนาวบ่คือบ่ใส่เสื้อกันหนาว
แซ่บออกมาหา
โอ้ย เดี๋ยวก็หนาว
บ่หนาว
ผู้เฒ่าเฮ็ดกับข้าวอายุ80กว่าปีแล้วพี่น้อง
ปิดแก๊สเพื่อเหรอ
ฮะไม่พ่อแล้วบ่ซ้ำนี่
พอละ
โอ้ยพ่อหน่อยแท้
เปื่อย
อูปลาแก้วนะครับ แล้วล่ะครับ พี่น้องบัดนี้
ขนาดหลายคน
ว่า ไอ้มันแห้งอีกบ่
แห้งมันก็เปื่อยเละของจริง
เอ้า แม่บ่มีแข้วเนาะ <laughs> กูเต่า
เปื่อยเละ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ โปรดติดตามรับชมคุณแม่หนูในเด้อ เอา บอกได้แม่ บอกท่านผู้ชมแหน่
ว่าไง
<laughs> ติดตามตอนต่อไปว่าซั่น
ติดตามต่อไปเด้อ
<laughs>